สวัสดีค่ะ อัสสลามุอะลัยกุม วันนี้เราเปิดตัวร้านอาหารคิงมีเส้นจาก King of Beef King มีเส้นเรามีเมนูหลากหลาย ไม่ว่าจะเป็นกะเพราเนื้อก๋วยเตี๋ยวเนื้อ ผัดไทย ผัดทะเลข้าวผัดไข่มีทุกอย่างแต่ signature ของที่ร้านคือกะเพราเนื้อ เริ่มต้นเพียง 35 บาทนะคะ แล้วก็ก๋วยเตี๋ยวเนื้อเริ่มต้นเพียง 35 บาทเท่านั้น รับรองอร่อยแน่นอน เรามีบัตรสะสมแต้มนะคะ ทานครบ 10 ครั้ง รับไปเลย 1 เมนูไม่เกิน 50 บาท จะทานที่ร้านหรือนำกลับบ้านก็ได้นะคะ ที่พิเศษมากกว่านั้นสำหรับผู้สูงอายุที่มีบัตรสูงอายุ 60 ปีขึ้นไป เมื่อมาทานอาหารคิงมีเส้นจ่ายเพียงครึ่งราคาเท่านั้น และสำหรับท่านใดที่มีบัตรคนพิการ ทานอาหารในคิงมีเส้นฟรี เพียงแสดงบัตรคนพิการเท่านั้น มาอุดหนุนกันเยอะๆนะคะ ขอบคุณค่ะ